สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะผมณช่วงนี้เนื่องด้วยว่าไม่มี เวลาทำคลิปไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปนะไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปด้วยนะพูดง่ายๆนะผม ก็เลย มีอะไรก็ลงไปก่อนนะครับช่วงนี้ ก็อยากจะ ฝากเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะครับผม เวลาดูคลิปนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม คลิปต่อๆไปว่าผมจะไป ทำอะไรที่ไหนยังไงนะผม แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ให้เพื่อนๆได้ดู เขาเรียกอะไร หน้าซูชินะซึ่งผมได้ทำอยู่นะผม ให้เพื่อนๆได้ดู ว่าผมทำอะไรบ้างนะผมทำหน้าอะไรบ้างจริงๆมันมีหน้าเยอะแต่ช่วงนี้มัน เนื่องด้วยว่าตลาดมันยังไม่เปิดเต็มที่นะผม มันก็เปิดเปิดปิดปิดนะผมด้วยโรคร้ายอะไรที่เรารู้กันอยู่นะผม ทำเศรษฐกิจแย่ไปหมดเลยเพื่อนๆนะ โอเคยังไงก็เดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้าว่าจะทำอะไรที่ไหนยังไงต่อนะเพื่อนๆยังไงก็ ฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมไม่ได้เสียหายนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับผม